สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ทินนี่ซอฟต์ ดอท คอม นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้เราก็จะเจอกันในเรื่องของ การใช้งาน Dialog นะครับ ในวิดีโอชุดนี้ผมก็จะพามาใช้ Dialog เบื้องต้นครับ เดี๋ยวมาเจาะลึกกันอีกทีใน ในเอ่อ Advanced นะครับ อันนี้ก็เป็นการพาใช้งานเบื้องต้นเฉยๆครับ แล้วก็ไปที่ อ่า NetBeans โทษทีนะผมปิดไป รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ผมก็จะพามาสอนเปิดเฉยๆ อ่ะ เรามาสร้างไฟล์ใหม่ครับ ตั้งชื่อว่า dialog นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่า dialog นะครับ โอเค ก็ ไปยืมสคริปต์มาใช้งานนะครับ ก็ใส่ไป นะครับ ก็ลบทิ้งนะครับ การใช้งาน dialog เนี่ย ก็ เป็นลักษณะ นะครับ ทีนี้สมมติ ตรงนี้ A href ผมก็จะลิงก์ไปที่นะครับ เพจสองแบบนี้ ผมก็ใช้ data rel เท่ากับ dialog แบบนี้นะครับ open dialog แค่นี้ครับ ก็ใช้งานได้ละ ใช้คำว่า data rel นะครับ เป็น dialog นะครับ ก็ลองรันดู ก็เป็นอย่างนี้ครับ เราคลิก อ่า ก็จะได้เป็น dialog แบบนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ แค่นี้แหละเป็นการใช้งาน dialog นะครับ คราวนี้ ถ้าเราจะใช้ effect นะครับ เราก็ใช้ตรง data transition นะครับ เท่ากับ pop ก็ได้นะครับ ตรง effect ตรงนี้เนี่ย นะครับ effect นี้เราก็จะ สามารถย้อนไปดูวิดีโอเรื่องการใช้ transition นะครับ ก็จะมีเยอะนะครับ อ่าลองรันไฟล์นี้กันดูนะครับ refresh pop นี้จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรื่องของ pop ต่อไปเนี่ย ถ้าผมจะใช้อื่น เช่น flip นะครับ flip แล้วก็ refresh ดูอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ transition เขียนผิด n หาย refresh ใหม่นะครับ กด ฟ้าบอ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฟ้าบนี่คือ flip นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ซึ่งเอฟเฟกต์ผมก็สอนไปแล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูเรื่องของการใช้งาน transition ได้นะครับ ต่อไป พอเรากดปั๊บเนี่ย จะเห็นว่าปุ่มปุ่ม close เนี่ย มันอยู่ซ้ายครับ ผมก็จะย้ายได้ อยากให้ไปอยู่ขวาใช่ไหมฮะ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ไปที่โค้ดเนี่ย เติมหน่อยว่าต้องไปเติมที่เพจสองนะครับ ไปเติมที่เพจสองตรงนี้ ชื่อว่านะครับ data btn close นะครับ data อ๋อหมดละ close btn เท่ากับ right นะครับ ก็จะเป็นทำให้ปุ่มกดเนี่ยอยู่ที่ขวามือนะครับ ปุ่ม close นั่นเอง อ่ะ ลองรันกันดูนะครับ เปิด เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะอยู่ขวามือนะครับแบบนี้ แล้วถ้าเราจะไม่เอานะครับ เราก็เพียงแค่ใส่คำว่า none ลงไป แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะไม่มีปุ่ม close นั่นเองนะครับ ลอง refresh แล้วกดอีกทีหนึ่งสังเกตว่าจะไม่มีปุ่มนะครับ จะไม่มีปุ่มใดๆเลยนะครับ แล้วก็จะกดออกไม่ได้ โอเคนะครับ นี่คือการใช้งานการใส่ใส่ปุ่มย้ายปุ่มนะครับ แล้วก็ไม่มีปุ่มนะครับ โอเคนะครับ ก็วิดีโอชุดนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอชุดถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็สวัสดีครับ